คุณพี่น้องทุกการกดไลค์กดแชร์ทุกยอดวิวนะครับที่พี่น้องมอบให้ด้วยความรักความเมตตาที่มีต่อแสงทองฟินแลนด์มีต่อโตเกียวมิวสิก
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมมือนี้นำผลงานเพลงมวลๆอีพออีแม่เฮาบางคนว่าฟังอยู่ในโทรศัพท์มาสั่นมาเลย
เบิ่งแต่โทรศัพท์
เออ
ทีวีรวมไปถึงดูในตู้เย็น
เจ้ามึงในตู้เย็นผู้เดียว
ว้า
เอาให้น้องเพลงน้องไปทักทายพี่น้องเฮา
เครื่องในเด้อลูกมือนี่มือขึ้นนี่ล่ะให้ตกอึบรถ
เมื่อคืนนี้ลูกสาวไป มือจังไหนผู้ลมลงมาแห้ง
บอ เล่นมุกซื่อ
เล่นมุกดิ
มุกอย่างมามุกแห้งกันลูก
อย่ามุกหลายเด้อมันเจ็บชิง ขอบคุณนะครับพี่น้องเข้าเซฟปีไทยขึ้นมาเลย
คุณแม่ว่าคุณแม่อยู่อันเซมูนว่าซั่น
ไซมูนคนบ้านเดียวกันถามอีแม่เฮา
คนบ้านเดียวกัน
บ้านเดียวกันก็ดอกเพลงพิมรดา
แล้ว
สวัสดีสอนน้องไม่ให้กำลังใจทีมงานแสงทองฟินแลนด์เพื่อนสาวขอยุใส่น้องขีกไอ้ขีก หาอีขีกก่อนบานนี่
ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อพี่น้องชาวอีสานบ้านเฮา
ใช่ค่ะ
ฟังเพลงมวนๆกับเศร้ากินหอดบ้านเลยได้แม่ ฝากบอกพี่บอกน้องของเฮาเซลฟี่ขึ้นมาสกอนในช่วงที่น้องเพลงเขาไปลองเพลงจับไม่เขาจะถึงอยากลงไปถ่ายรูปพี่น้องน้องให้อีกรอบหนึ่ง
แมน
ในช่วงของการลองเพลงอยากให้พี่น้องเขาทั้งหลังได้เห็นพร้อมพี่น้องได้ไลฟ์สดได้เห็นพร้อม
ปฏิข้างงงว่าผู้ข้างหลังก็เห็นดิ
ไอ้เหี้ยข่อยก็ลืมเล่นลืมหัวเหนือเพลง
แล้วก็ตกที่นี่
ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเอาจัดผลงานเพลงจากน้องเพลงพิมพ์ลดามวลมวลส่งให้พี่น้องทางพัทยาของเฮาครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ช่วงนี้ฟังเพลงสาวๆซึ้งๆค่ะห้อยหักพลาบุญค่ะ
ห้อยฮักผลาบุญ น้องเพลงพิมพ์ลดาร่วมกับคุณพี่จินตลาบุญล่า สามารถรับชมได้ทางช่อง YouTube แล้วนะครับห้อยฮักผลาบุญเด้อ
ย้อนบุญบ่หลายสาวน้องอายจึงได้เห็นกัน น้องรออายอยู่เด้อรอพบเจอเมื่อคืน กำลัง สองเจ้า ผูกพันสัญญากันที่วัดหัวใจ อาลาบุญจองถึงหัวใจ มากอดเกี่ยวกายให้หา น้องอายโทษคนเคยว่าทะเลยทะแลง ให้เอาหักมา ฝากแล้วก็จากมีไปเวิน เวินท่านบอกแล้วคือบ่บอกให้หัว ว่า จนแค้นใจสะเทือนกลางกันนาน บุญบ่ สงสารกลางทางอายก็ว่าไป อันแม่นพอปานได้นะสมกันแล้วอายก็ว่าแฟน มาให้ความหวังจนน้องมีทางกับคำว่าแฟนสมกับพระแสงปีนี้เป่าแฟนคนอื่นว่าแฟนเขาลืมเขาแล้ว เสียงของแซวแซวคนเป็นแถวเอาเรื่อง น้องยืนให้หัวใจ สะเอื้อนบ่อวยเกินอีหลีบ่นอ พลาบุญหาพลาบุญจากมาทุ่มทับพอ ท่านแม่นั้นใจหวนคิดพ่อ หาคนรอ คือน้อง
ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากพี่จากน้อง ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆเด้อเป็นกำลังใจให้กันนะครับกำลังใจให้เมรี่
ขอบคุณมากๆนะคะ
ออซี่พร้อมด้วยน้องเลนด้วยนะคะ
ซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาแล้วยังมาให้มาให้น้ำใจนาเวที
แม่ซึ่งหลายอีแม่จ๋า
บุญก็สงสารกลางทางอายก็ว่าฟ้า พันแม่นของปานได้นะสมกันแล้วอายก็ว่าแฟน มาให้ความหวังจนน้องมีกันกับความว่าแฟนสมกับพระใสปีนี้เฝ้าแฟนคนอื่นว่าแฟนเขาลืมเขาแล้ว เสียงของแซวแซวคนเป็นแถวเอาบุญเรื่องเดินน้องยืนให้หัวใจ สะเอื้อนบ่อวยเกินอีหลีบ่นอ พลาบุญหาพลาบุญจากมาทุ่มทับพอท่านแม่อายนั้นใจหวนคิดพ่อ หาคนรอคือน้องแม่เด้อท่านแม่อายนั้นใจหวนคิดพ่อ หาคนรอ คือน้อง แม่เด้อ ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากพี่จากน้องค่ะ
สู้ๆนะครับผมผลงานเพลงสาเลย